สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันสิบหก นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่ง แล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The High Priestess แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่ The Hierophant ไพ่ Five of Cups ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Temperance ทีนี้เราไปดูกันต่อว่าจิตใต้สำนึกของเขามีความรู้สึกอย่างไรกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่แปดเหรียญ ไพ่แปดถ้วย แล้วก็เด็กถือไม้ ไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Four of Wands อิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ Nine of Cups ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Hierophant The Hierophant เนี่ยนะครับเป็นไพ่ของการเรียนรู้การเข้าใจการปรับในเรื่องของมุมมอง ความรู้สึก การเยียวยา ความรู้สึกในเรื่องของการรักตัวเองนะครับ แล้วก็พยายามศึกษาปรับทิศทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์ สังเกตดูว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการเรียนรู้ ไพ่ของการแบบเขาเรียกว่าตกผลึกการเข้าใจการปรับทิศทางของมุมมองความรู้สึกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครที่ไม่เคยทำเลยเนี่ยนะครับ ต้องรู้จักหันกลับมาดูในลักษณะของการตกผลึกการเข้าใจด้วย รูปแบบความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเป็นอย่างไร เราต้องพยายามรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่เราเนี่ยไม่รู้อะไรเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยรักไปในลักษณะของเขาเรียกว่าเหมือนกับรักไปแบบไม่มีทิศมีทางอะนะครับ แล้วก็แบบไม่มีในเรื่องของสติกับการยับยั้งชั่งใจ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคตามมาภายหลังก็ได้ คือไพ่ The Hierophant เนี่ยไพ่ของการเรียนรู้ไพ่ของการพัฒนาในเรื่องของการเติมเต็มศักยภาพกับในเรื่องของมุมมองความรักความรู้สึกในสิ่งต่างๆเนาะ ในสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยมองมุมมองความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นเลย รู้แต่ว่าเขารักเราเรารักเขาทุกอย่างจบ มันอาจจะไม่เพียงพอและก็ไม่ใช่ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองหันกลับมาศึกษา แล้วก็ลองพิจารณาดูข้อดีข้อเสีย มุมมองความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดู ว่าเรากับเขาเนี่ยมีเคมีที่เหมือนกันไหม หรือมีเคมีที่ต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ เพราะมันอาจจะทำให้เราอะสามารถที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาและมีการเติบโตยั่งยืนในอนาคตได้ ถ้าเรารู้จักที่จะปรับมุมมองปรับ mindset ความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีไพ่ The Hierophant นะครับมาแล้วยังมีไพ่ The Temperance มาด้วย Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการเรียนรู้ ส่วนไพ่ Temperance หมายถึงไพ่ของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะครับกับมุมมองสถานการณ์ความคิดที่อาจจะต้องมีการพลิกแพลงมีการเปลี่ยนแปลง สังเกตดูว่าแม่มดคนนี้กำลังถ่ายเทน้ำลงมาทั้งสองฝั่ง แล้วสังเกตดูมันจะเป็นแสงเนี่ยตรงนี้เป็น Infinity คำว่า Infinity ในที่เนี้ยมันหมายถึงลักษณะของการที่เราต้องมีเชาวน์ปัญญา มีไหวพริบ มีปฏิภาณกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต้องมีการรู้จักรักตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วยังคงต้องรักและก็ดูแลนะครับ เอาใจใส่กับคู่ครองคนรักให้มากขึ้นด้วย เพราะว่า Infinity ตรงนี้มันคือสิ่งที่เราต้องมีกลยุทธ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าเราเรียนรู้เนี่ยเราเข้าใจเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถที่จะปรับทิศทางของความรักความสัมพันธ์ไปแนวโน้ม เป็นทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกัน ใครที่กำลังมีประเด็นมีปัญหากันน่ะถ้าเราศึกษาเราเรียนรู้กันนะครับ แล้วพยายามเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวเองก่อน อย่าเพิ่งที่จะเรียกร้องความรักความสัมพันธ์กับใคร ถ้าเรายังรักตัวเองไม่มากพอ มันก็อาจจะยังทำให้ความรักของคุณยังไม่ success หรือประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ ดังนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ Nine of Cups Nine of Cups เนี่ยสังเกตดูนะครับ หน้าไพ่บอกว่าผู้ชายคนนี้กำลังนั่งอยู่แบบชิลๆเนาะอืมแล้วก็กำลังวาดฝันอนาคตที่มันเป็นแบบเก้าถ้วยอะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่ดีโดยที่เขาไม่ได้แบบกระเสือกกระสนกับการที่แบบอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขากำลังรู้สึกว่าการที่เขาคิดหรือตัดสินใจทำอะไรเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการการคิดการตกผลึกการกลั่นกรองมาแล้วว่าเขารู้สึกโอเครู้สึกแฮปปี้รู้สึกดีที่ไม่ต้องไปวิ่งตามเขาไม่ต้องไปแบบเหมือนไปเรียกร้องหรือไม่ต้องไปอะไรมากเกินไปการที่เราอยู่ในมุมมองความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันโดยการที่เราปล่อยวางได้นะครับคำว่าปล่อยวางไม่ได้แปลว่าปล่อยวางให้เขาไปมีคนอื่นไม่ได้ปล่อยวางแปลว่าเราจะเลิกกับเขาแต่เป็นการปล่อยวางในลักษณะที่ว่าไม่ดิ้นนะครับไม่เดือกดานเกินไปกับการที่อยากจะมีเขาหรือเรามีอิสระบางทีเราอยู่ในที่ของตัวเองเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้อง ประดิษฐ์ เราไม่ต้องไป take care ดูแลอะไรกับเขามากเกินไปนะครับ แล้วมันก็ทำให้มีความรู้สึกที่เปิดรับพลังงานในทางทิศทางที่ดี เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยู่ใน safe zone ของตัวเองเนี่ย มันก็เป็นการเรียนรู้ เป็นการพัฒนาในสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่เขากำลังรังสรรค์กับสิ่งที่เขาวาดฝันไว้อะนะครับ เก้าถ้วยเนี่ย เขาเติมเต็มตัวเองได้แล้ว มันเหลืออีกแค่ถ้วยเดียว ก็คือ เขาก็มีความสำเร็จในเรื่องของสิบถ้วยได้ถูกไหม ตอนนี้เก้าถ้วยมันคือความรู้สึกที่เต็มแล้ว ทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะ มันยังไม่เต็มนะ มันคือเก้าถ้วยอยู่ แต่เขารู้สึกว่าเขามีความสุขกับตัวเองได้ โดยการที่ไม่ต้องเติมเต็มทุกอย่างให้มันเต็มสิบก็ได้ เพราะคนเราเนี่ยมันไม่มี perfectionist ไง ดังนั้นเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่าชาวเมถุนเนี่ยก็อย่าเพิ่งคาดหวังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็พยายามรักตัวเองไปก่อน และอีกหนึ่งถ้วยน่ะมันพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยไพ่อิทธิพลใต้สำรับบอกว่าถ้าคุณมีความรู้สึกในสิ่งที่ดี และรู้จักที่จะปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลง เรียนรู้ มันจะทำให้ตัวคุณนะนะครับ ตกผลึกกับความเข้าใจนะครับ กับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นอยู่ในท่ามกลางของสิ่งที่ดีเกิดขึ้น มีอิทธิพลของไพ่ Four of Wands มาด้วย Four of Wands เนี่ยหมายถึงความมั่นคงในรักนะครับ ความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ไม่แปรเปลี่ยน จริงๆอ่ะไพ่สี่ไม้มันก็หมิ่นเหม่กับคำว่ายึดติดอยู่พอสมควร เหมือนกับผู้หญิงคนนี้กำลังจะทะลุมิติแห่งกาลเวลาออกมาหาชายคนรัก ซึ่งมันอยู่ในคนละยุคกันเนาะ ผู้ชายคนนี้แต่งตัวในยุคปัจจุบัน แต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนจะแต่งอยู่ในยุควิกตอเรียหรือยุคเรเนซองส์ใดๆ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ชุดเนี่ยมันก็คือแบบเหมือนเป็นแบบกุยไกลมากเลยใช่ไหมครับ มันเหมือนกับเธอจะอยากทะลุมิติแห่งกาลเวลาที่จะมาหาคนรัก ก็เหมือนกับเราอะมีความรักมีความคะนึงหาเขาอยู่ตลอดเวลา คือ คือคุณมั่นใจและเชื่อมั่นกับสิ่งที่ที่คุณรักและคุณชอบคุณเป็น ถ้าคุณเลือกคนที่ถูกต้องยังไงซะเขาก็คงต้องอยู่กับคุณอยู่แล้วอะนะครับ มันยังเป็นความมั่นคงในรักอยู่แล้วอะถ้าเราเลือกคนที่ถูกต้อง ยกเว้นแต่คุณจะไปเลือกคนที่เขาไม่ได้รักเรา หรือเลือกคนที่เขาอาจจะเคยรักเรา แต่ตอนเนี้ยเขาก็อาจจะไม่รักเราแล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้ คือคุณ คืออยากจะบอกสองอย่างนะครับสำหรับชาวเมถุนว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนกันได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เรายากแท้อย่างถึงกับ กับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้มากที่สุดคือจิตใจของมนุษย์ นะครับ ทุกอย่างมันคือการเปลี่ยนแปลงอย่ายึดติด เป็นสรณะนะครับ จริงๆชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยยึดติดหรอก แต่บางทีถ้าเราลุ่มหลงในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากเกินไปมันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะถอนตัวเองไม่ขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รักตัวเองมากเพียงพอ ไพ่ถึงบอกว่าถ้าเรารักตัวเองมากเพียงพอ เราจะอยู่ด้วยตัวของเราเองได้ โดยที่เราไม่ต้องไปตามถึงไปตามแบบมีปัญหากับเขา ถึงแม้เราอาจจะมีความคิดบ้างแหละ ยังคะนึงหายังรักเขาอยู่เนี่ยนะครับ แต่เราไม่ไม่ไปแบบ ดิ้นไม่ไป ยากลำบากขนาดนั้น หรือไม่ไปแบบเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปที่จะไขว่คว้าทุกวิถีทางแบบนั้นน่ะเนาะ ดังนั้นเนี่ยคือไพ่ก็บอกว่าถ้าเรารักตัวเองยังไงคุณก็มีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้ว มันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะดูดีและมีเสน่ห์มากขึ้น การที่เรากับเขาน่ะถ้าเกิดใครยังอยู่ด้วยกัน ไพ่บอกว่าเราควรจะต้องดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้นอีกหน่อยนะครับ เพราะมีไพ่ใบนี้เลย Eight of Pentacles Eight of Pentacles เนี่ยแปลว่าถ้าเกิดเราดูแลเอาใจใส่เขามากเพียงพอเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสที่เขาอาจจะกลับมาหาคุณ หรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้ เพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวคู่ครองคนรักของคุณ เดินหน้าแล้วอยู่ในตำแหน่งที่ดีคือตำแหน่งกลางฟ้านะครับ ภพกรรมะ ก็หมายความว่าเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วย หมายความว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขายังมีความมั่นคงอยู่ แต่ยังได้รับกระแสสัมพันธ์จากเรือนมรณะ จึงทำให้ความรักของคุณนั้นยังไม่ได้แบบ success แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรารู้จักที่จะมีระยะห่างระหว่างกันบ้าง รู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงกับบางสิ่งบางอย่างบ้าง มันก็อาจจะทำให้ดวงของคุณนั้นเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ มันก็เหมือนกับไพ่ Infinity ตรงนี้แหละเนาะ ใครที่มีปัญหามีความรู้สึกที่ไม่ไม่เข้ากันนะครับ หรือมีความรู้สึกเสียใจ มีความรู้สึกไม่ได้ดังใจ หรือมีความรู้สึกแบบคาดหวัง แต่คุณไม่ถูกตอบโจทย์ อันนี้หมายถึงคุณอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเศร้าโศกเสียใจ บางคนอาจจะมี third party นะครับ มีไพ่ The High Priestess มาด้วย แปลว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับคู่ของคนรักได้ อย่างที่บอกว่าดาวคู่ครองของคุณยังได้เกณฑ์กับดาวเสาร์มรณะ มันอาจจะทำให้ความรักของคุณยัง ยังเป๋ๆไปอยู่อะนะครับ มันยังไม่ตรงทิศตรงทางแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ถ้าเกิดเราโฟกัสในระยะสั้น คุณจะเต็มไปด้วยขวากหนาม คุณจะเต็มไปด้วยกรวดหินดินทรายที่มันขวางกั้นคุณเอาไว้ แต่ถ้าเกิดคุณพยายามมองการไกลในระยะยาวนะครับ เหมือนสี่ไม้เนี่ย สี่ไม้เนี่ยหมายถึงการมองการไกลในระยะยาวก็ได้ เพราะเขากับ เขาอยู่กันคนละมิติกันนะ อยู่กันคนละยุคกันนะ แต่เขาก็เหมือนกับจะมีบางสิ่งบางอย่างเชื่อมถึงกันได้ ถ้า เขากับคุณมั่นคงในรัก เราก็สามารถเจอกันได้อีกครั้งหนึ่ง แบบนี้เป็นต้น มีความสุขความสมหวังอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าถ้าเรายังเสียใจกับในเรื่องของสิ่งที่เขาอาจจะไม่รักเรา หรืออาจจะเสียใจกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างกับความไม่ชัดเจน การตกเป็นรอง ความรู้สึกที่ผิดหวัง ความรู้สึกที่ถูกหลอกถูก ถูกมีประเด็นกับในเรื่องของความรักที่ไม่ชัดเจน ให้คุณค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ คุณลองกลับหันมารักตัวเอง แล้วลองเฟดตัวเองออกมาก่อนนะครับ เผื่อการที่เราถอยห่างออกมา มันอาจจะทำให้เราอะคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้อย่างที่บอก แล้วเราก็ต้องปรับแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่มีเขาบ้างนะครับ การที่เราเรียนรู้กับการที่เราไม่มีเขาเนี่ย มันจะเป็นคุณค่าที่ดีทางภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเอง เราอาจจะเอาชนะในเรื่องของกิเลสของเราได้นะครับ ความลุ่มหลงของเราได้ แล้วเราจะสามารถพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ดีกว่าสิ่งที่เราเป็นก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นอย่าเพิ่งโฟกัสในระยะสั้น มองการไกลในระยะยาว ยังมีโอกาสที่เขากับคุณยังกลับมาคืนดีกันได้ ไพ่ The Hierophant นะครับ กับไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่าคุณกับเขายังมีโอกาสที่ยังกลับมาคืนดีกันได้ ถ้าเรารักตัวเอง แล้วเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ใน safe zone ของตัวเอง มันอาจจะทำให้คุณดูดี มีเสน่ห์ มีคุณค่า แล้วอาจจะทำให้เขาอยากจะเข้าหาเรามากขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าเขายังอยู่ด้วยกันกับเรา แต่ความรักมันไม่ชัดเจน หรืออาจจะมีเป็นคนที่ได้ commitment แล้ว แต่ได้ third มี third party เข้ามานะนะ คุณก็อาจจะต้องพยายามดูแลเอาใจใส่เขาให้มากขึ้นอีกหน่อย จากราชินีถือถ้วย โดยเฉพาะคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน บอกเลยนะครับว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองต้องดูแลเอาใจใส่กับตัวเขาอีกสักหน่อยหนึ่ง ตามหน้าไพ่เนี่ยเขาก็อยากจะให้คุณเข้าใจและดูแลเอาใจใส่กับตัวเขามากขึ้นอีกหน่อย บางคนอาจจะบอกว่ามี third party แล้วยังอยากให้เราไปดูแลเอาใจใส่ จะแบบเห็นแก่ตัวเกินไปไหม จะเอาแต่ตัวเองดีเกินไปไหม หรือยังไง คือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผมที่ที่ไพ่บอกเนี่ย คือไพ่อยากจะบอกว่าคุณต้องทำคะแนนบ้าง บางสิ่งบางอย่างคุณต้องเลือก บางสิ่งบางอย่างคุณต้องไฟท์ คุณต้องพยายามที่จะต้องดูก่อน วงเล็บนะครับ เราจะทำวิธีนี้ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าเขารักเราด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบทะเลาะกับเราทุกวัน ด่าเราทุกวัน แล้วก็ไล่เราทุกวัน แล้วเราก็ยังยังต้องไปทำดีกับเขาแบบเนี้ย ไม่ใช่นะ แปลว่าคุณเลือกคนผิดนะ ถ้าแบบนั้นศีลไม่เสมอกันนะ อันนี้หมายถึงว่าคุณต้องประเมินก่อนว่าคุณกับเขายังมีอนาคต คุณถึงทำ บางคนก็บอกว่าให้เชียร์อยู่ได้ว่าเออให้คนดีกันเนี่ยนะ ทำจนแทบตายแล้วคนเขาก็ไม่เห็นค่าเรา อันนั้นคือคนไม่เห็นค่าคุณแปลว่าเขาไม่ใช่คู่ของคุณ อืม แต่ถ้าเกิดเขาดีกับคุณแต่เขาแค่ยังไม่ชัดเจน อันเนี้ยมันยังพอมีโอกาสนะครับ อะไรแบบเนี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วกับการที่เราจะทนอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้น คุณอยากเลือกที่จะ move on ก็ได้นะครับ เป็นไพ่แปดถ้วย คุณสามารถ move on ได้เพื่อไปเจอในสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าการที่เราตกเป็นรอง ตกเป็นตัวเลือกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะทน และคุณคิดว่าเขาไม่รักเรา เราก็ move on นะครับ รักตัวเอง อย่างที่บอกไปว่าเราก็ต้องเลือกที่จะต้องรักตัวเองนะครับ แบบนั้นเป็นต้น บางคนเนี่ย move on แล้ว แต่เขาอาจจะกลับมา แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปอีกแล้ว เพราะไม่อยากเป็นตัวเลือก แบบนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วคุณก็ต้องพยายามเติมเต็ม passion ให้กับตัวเอง และพยายามมองมุมบวกนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่าปิดกั้น ถ้าคุณอยากจะ move on ก็ move on ไปนะครับ ไม่ต้องอ่าเป็น negative อะไรใด ๆ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นไปต่อในทิศทางที่ดีได้ เพราะบางคนยังยัง negative อยู่ ยังมีความรู้สึกที่ยังต้องเหมือนกับต้องโพสต์ต้องด่าอยู่แบบนี้มันแสดงว่าคุณยังไม่ตัดกับเขาง่ายๆนะ อันนี้มันก็ยังมีวิบากกรรมต่อกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยคุณอยากจะไปดี อยากจะหลุดพ้นคุณก็พยายามไปอยู่ในที่ของตัวเองที่ดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องไปวุ่นวาย แล้วก็ไม่ต้องไป negative ไม่ต้องไปด่าเขาอีกแล้วนะครับ ให้มันจบไปซะ เริ่มต้นใหม่ แล้วคุณจะมีความสุขความหวังที่ดีต่อนะครับ ต่ออนาคตข้างหน้า สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ